มาลอง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แพรวมาลองแคมป์นะคะ ก็วันนี้นะคะ เราห่างหายไปนานไม่ได้ทำคลิปรีวิวสถานที่จุดกางเต็นท์เลยทุกคน วันนี้ครอบครัวของแพรวนะคะ ก็จะไปกันที่จังหวัดสระบุรี คือมันดีตรงไหนรู้ป่ะ คือจุดกางเต็นท์ของเรา มันมีที่พักด้วย คือสำหรับคนที่แบบ มีครอบครัว มีลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ ชอบสถานที่นี้แน่นอน เพราะว่าไปดูในรีวิวใน YouTube มาใช่ป่ะ คือมันเป็นสถานที่ใหม่ด้วย แล้วคือมันมีกิจกรรม มีสระว่ายน้ำ คือครบทุกอย่างตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณ 10 โมงแล้วใช่ไหมคะ ก็จะใช้ระยะเวลาการขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงนะ ก็ถึงที่พัก แต่ว่าที่พักมันเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มีน้ำอ่ะทุกคน มันก็แต่มันก็มีสระว่ายน้ำถูกปะมันก็ทดแทนกันได้ เอาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าสถานที่ที่เราจะไปดีแค่ไหน รอติดตามชมเลย 1,000ค่ะ แขนก็เจ็บ ตอนนี้เป็นอาชีพแล้วนะคะ อาชีพเด็กปั๊ม
เอาละค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ถึงกันเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเข้านะคะ ก็ต้องกดรหัสกันก่อนนะ ตอนนี้แพลวจองในเพจนะคะ ก็เราทำการโอนเงินให้กับพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รหัสเข้าประตู โคตรเท่เลยอะทุกคนดูดิ ประตูเปิดเอง โอ้โห ระบบเขาดีเยี่ยมเลยนะคะทุกคน
อันนี้พี่ส้มใช่ไหมคะ พี่ส้มเป็นคนดูแลที่นี่นะคะ
อันดับแรกสำรวจมานะคะ เจอสิ่งนี้ก่อนเลยค่ะ ถังดับเพลิงค่ะทุกคน ความปลอดภัยเขาดีจริงๆ ยอมรับเลยค่ะ และนี่นะคะเป็นห้องของลูกสาวแพลวเอง แพลวจองไว้ให้ค่ะ ก็จะให้ดูบรรยากาศภายในนะคะ แอร์เย็นฉ่ำไม่ไหวทุกคน ห้องแบบนี้มีห้องเดียวนะคะ เป็นห้องน้ำในตัวค่ะ ต่อมาเป็นบ้านโดม2คนนะคะ ห้องนี้ก็สะดวกสบายค่ะ มีไมโครเวฟ มีชุดนอนให้เปลี่ยน และมีโต๊ะให้นั่งด้วย ใครที่จองห้องนี้นะคะ ห้องน้ำเขาไม่ได้อยู่ในตัวนะ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นเต็นท์กระโจมนะคะ เต็นท์กระโจมตัวนี้ก็นอนได้2คนค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเหมือนกัน ส่วนห้องน้ำนะคะ ต้องเป็นห้องน้ำรวมนะคะ เต็นท์นี้ ต่อมามาดูเต็นท์โดมหลังใหญ่กันบ้างค่ะทุกคน เต็นท์นี้นะคะก็สามารถนอนได้ทั้งหมด4คนนะคะ แล้วก็มีโต๊ะภายในห้องเหมือนกัน มีชุดนอนให้เปลี่ยนเหมือนกัน แล้วก็มีตู้เย็นเพิ่มขึ้นมานะคะ มีไมโครเวฟ ห้องนี้ใหญ่อลังการเวอร์ทุกคน ห้องน้ำก็อยู่ด้านหลังเลยค่ะ ก็สะดวกสบายนะคะ มีแบ่งก็คือล้างมือข้างนอก แล้วก็ห้องส้วมข้างในนะคะ เต็นท์โดม VIP ใหญ่สุดก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างๆนะคะทุกคน สบายมากเลยดูดิ ภายในที่พักนะคะ ก็จะมีโต๊ะม้าหินให้เราได้นั่งด้วยนะทุกคน แล้วก็มีโต๊ะโดม เป็นโต๊ะสไตล์กางเต็นท์ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์นะคะ ก็จะมีร่มไผ่นะคะ ระหว่างทางสองข้างเลย ก็ใครที่ชอบตรงไหนก็เลือกได้นะคะ มันจะมีลานหินแล้วก็ลานใบไผ่ค่ะ ลานกางเต็นท์ของเขาก็มีระยะทางที่ไกลนะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าทางลูกค้าจะสะดวกตรงไหน ถ้าสะดวกด้านหน้าก็เลือกด้านหน้าได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูห้องน้ำกันบ้างทุกคน ห้องน้ำเขาคือ best the best สุดยอดหรูหราหมาเห่ามาก <laughs> คือแบบแยกชายหญิงนะคะ แต่ว่าอยู่ในโซนรวมกันนะ ก็ฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งห้องน้ำชายค่ะ นี่ลองเข้ามาดูเลย ฝั่งห้องน้ำชายนะคะ ก็มีน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีฉากกั้นกระจก คือดีมากๆเลยนะคะ ห้องน้ำเขาทำดีจริงๆค่ะ ฝั่งห้องน้ำชายนะคะ จะมีน้ำอุ่น1 แล้วก็ไม่มีน้ำอุ่น2ค่ะ เรามาดูฝั่งห้องน้ำผู้หญิงบ้างนะคะ อันดับแรกที่เห็นเลยคือไดร์เป่าผมค่ะ เขามีบริการให้นะคะ ใช้เสร็จก็เก็บเข้าที่ให้เขาเหมือนเดิมด้วยนะจ๊ะทุกคน ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้อง มีทำน้ำอุ่น 1 ห้อง แล้วอีก 2 ห้องไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะจ๊ะ ก็เลือกเอาตามความสะดวกของตัวเองเนาะ ในที่พักเขามีบริการให้ปั่นจักรยานฟรีกันด้วย เผื่อใครอยากสวีทกับแฟนอย่างเงี้ย ก็ต้องลองนะคะทุกคน
ให้ปั่น ไป
ฝั่งนั้นก็จะเป็นเต็นท์เบล เปิดไฟก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ครับ แล้วจะเข้ายังไงอ่ะมาปั่นอย่างนี้
จอดตรงหน้าถนนแล้วก็เดินเข้ามา
ในระหว่างที่เราใช้คุณแฟนปั่นจักรยานนะคะ เราก็ให้ทุกคนได้ดูลานกางเต็นท์นะคะ แต่ละจุด พนักงานที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ ในระหว่างที่พวกเราขนของกันอยู่นะคะ เขาก็มาช่วยเหลือเราค่ะ ยกของให้ฟรีอีกต่างหาก แถมเป่าใบไผ่ตรงลานที่เรากางเต็นท์ให้ด้วยนะคะ สุดยอดจริงๆเลย เอาละค่ะ ก็เตรียมตัวกางเต็นท์แล้วนะคะ วันนี้แพรวกับแฟนก็ใช้เต็นท์วิลเลจ 6.02 นะคะ ไม่ได้โปรโมทให้เขานะ แต่ว่าวันนี้เรามาขึ้นบ้านใหม่กันที่นี่ 2 คนค่ะ
ครั้งแรก ครั้งแรก
ก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้แพรวมากางเองครั้งแรกค่ะ โดยคุณแฟนนะคะ ก็จะชี้นิ้วสั่งๆ แล้วก็ทำตรงนี้นะ ทำตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เรามาลองดูนะคะ ว่าวันนี้จะรอดกันไหมนะทุกคน เห็นเขารีวิวกันนักกันหนานะคะ ว่าเต็นท์ตัวเนี้ยกางง่ายง่าย ไอเราก็อยากลองของใหม่ซะด้วยสิ ก็จัดไปเลยสิคะ น้ำหนักตัวนี้นะคะ เบากว่า Village 13 อีกเยอะเลยทุกคน คือสามารถแบกคนเดียวได้ชิลๆ สบายๆ เอาจริงๆนะ ถ้าคิดว่าตัวนี้เหมาะกับสาวๆไหม คิดว่าเหมาะนะคะ ตัวเนี้ยคือสามารถแบบ เรามากางเต็นท์กับเพื่อนน่ะ คือตัวเนี้ยจบเลยทุกคน ถ้าผู้หญิงอะที่กางไม่ค่อยเป็นน่ะ คิดว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะคะ ในระหว่างที่กางเต็นท์นะคะ ลูกสาวก็มานั่งให้กำลังใจสวยๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ นั่งรอป๊าป๊าหม่าม้าอย่างเดียวเลย
ให้มันตรงใช่ไหม แล้วก็เกี่ยวได้เลย สาวๆที่คิดจะซื้อรุ่นนี้นะ ต้องมีบอกเลย เพราะว่ามันกางง่ายมากๆ
เอาละค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เตรียมตัวคุมกันได้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ยี่ห้อ Nature High จะอยู่ด้านข้างนะคะทุกคน ก็หลังจากที่คลุมเสร็จนะคะ ก็จัดทรงข้างในนะคะ ติดกาวตุ๊กแกให้เรียบร้อยนะคะ
โอ้ยดูหน้าดิ ตอนนี้แบบ <laughs> เหงื่อแตก เดี๋ยวพอตอนเย็นเราก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็กินข้าวกับครอบครัวแต่ตอนนี้จัดเต็นท์ให้เสร็จก่อน นี่แล้วก็ทำมันจะมี ตีนตุ๊กแกเล็กๆ แล้วก็เสา ล็อกมันไว้
บาร์บี้ตกนะบาร์บี้ตกมั้ง เออเก่งจ้ะ
เก่งจัง
เก่งเลยบาร์บี้
เก่งสุดๆไปเลยค่ะลูกสาวนั่งเฉยๆไม่ไปไหนเลยนะคะ ลูกสาวแพรวนะคะก็10เดือนเองนะทุกคนแต่คือเขามีความคิดที่เหมือนเด็กโตแล้วอะคือแบบเราสั่งให้เขานั่งเขาก็นั่งนะคะ
บาร์บี้
ก็เลี้ยงง่ายมากๆคนนี้รักที่สุด
เป่าข้างบนดีกว่าเดี๋ยวเขาเล่น
มากางเต็นท์กันต่อค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ ช่วงล่างแล้วนะ
กันพวกแมลง
ปิดคือรุ่นเนี้ยมันจะไม่เหมือนวิลเลจ13ตรงที่มันไม่ลอย เขาจะทำอันนี้มาให้เพื่อกันแมลงกันสัตว์เลื้อยคลาน
วิธีการต่อก็เหมือนจับสองอันนี้มาประกบกันถูกไหม
ใช่นี่ยัดเข้านี่
มาจับให้ เอาตึงแค่ไหน ประมาณนี้ โอเค นี่
ตอนนี้พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ พวกเราก็รีบกางเต็นท์กันอย่างรวดเร็ว ก็คือลีลากันมากนะคะ เดี๋ยวจับลูก เดี๋ยวกางเต็นท์ เดี๋ยวจับลูก เดี๋ยวกางเต็นท์ คือเป็นห่วงเขานะคะ ก็ไม่อยากทิ้งเขาอยู่คนเดียว เราก็ตอกครบจะ4มุมแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ท้องเริ่มร้องและเริ่มหิวข้าวแล้วนะคะ แต่ก็สู้ต่อค่ะ
อันนี้มันใช่สมอตรงรุ่นของมันปะ
ไม่ใช่
อ๋อ สมอที่เราใช้คือไม่ได้ตรงรุ่นของ Nature High นะ มันเป็นสมอของอะไรนะ
สมอซื้อ
ของซื้อเอา
เอา
อันนี้ซื้อเอา แฟนซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าใช้กับ Nature High ดีมาก ตัวนี้นะคะทุกคน ไปตำกันได้ Shopee มีขาย แบบ สาวๆที่แบบไปเที่ยวกับเพื่อนอยากกางเต็นท์ ในส่วนตัว คิดว่าเต็นท์เนี้ย จบ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แค่เหงื่อหยด 2-3 หยด
เอาแค่อันเดียว นี่ ดึงสองอัน ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
สมอเหรอ
ใช่ น่าจะสวยกว่า เนี่ย มันตึงข้างบนด้วย
แล้วก็ตอกให้มันลอยๆหน่อย นี่นะคะวัด
ถูกต้อง ลงไปเลย ลงให้มิด
อัน ตัวหนึ่ง คือเมื่อกี้ที่บอกคือแฟนเขาจะไม่ติดตรงนี้ปกติจะต้องตอกตรงนี้นี่ แต่ว่าเขาให้ตอกตรงนี้เพราะว่าถ้าตอกตรงเนี้ยมันก็ตึง มันจะเป็นแบบเนี่ยทุกคนดูใกล้ๆมันจะเป็นเหมือนรอยย่นแบบนี้มันจะทำให้ไม่สวยถ้าเราตรงเนี้ยให้ตรงเนี้ยเขาปล่อย แต่ว่าเราล้างแค่ตรงนี้อย่างเดียว
ทำไรอ่ะมันไม่ทำไรอ่ะ
แล้วก็ตอกไปเลยเสารุ่นนี้เขาจะให้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 กระบอก นี่ มี6กระบอก เป็นของนี้ไปหายแล้วเราก็ตอก
เสียบเสากันเลยค่ะทุกคน เตรียมตัวขึ้นเทเลสนะคะ โอ้โห ก็แพรวนี่พูดเยอะจริงๆเลยนะ ทุกคนก็น่าจะรำคาญแล้วขอโทษด้วยนะคะ
แล้วเราก็ตอกขึง
จับให้ตอกเลย
โอเค ประมาณนี้
พอ เกี่ยว
เกี่ยวปุ๊บ
เข้าไปในรู อ่ะ ตอกเลย
อ๋อเกี่ยวก่อนแล้วก็ตอก เพื่อให้มันแน่น
พอแล้วก็รูดเชือกตรงนี้
โอเค
รูดขึ้นมา
ลูก
อ่ะ พอ เดี๋ยวไปเอาอีกฝั่ง
โอ้ ได้เสาหนึ่งแล้ว
กว่าจะได้แต่ละเสานะคะ ก็ลำบากนิดนึงนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเองนะคะ ที่กางเต็นท์แบบครั้งแรกก็ถือว่าหนักหน่วงอยู่นะทุกคน ถ้าไม่มีคนบอก
โอเค เสร็จแล้ว ก็ประมาณกี่นาทีอะ3 นาที เอาจริง3 นาทีทุกคน
<laughs> ถ้าเป็นอ่ะแป๊บเดียว
ใช่ เพราะว่ามันช้าที่เราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรก่อน แล้วแฟนก็เป็นคนบอกว่าต้องทำตรงนี้ตรงนี้ แต่เชื่อว่าทริปหน้านะคะ แพลวทำเองได้แน่นอน ก็สำหรับสาวๆนะคะ ที่ลังเลว่าแบบ เอ้ย เนี่ย อยากได้เต็นท์วิลเลจ13 แต่ว่ามันใหญ่ไปใช่ป่ะ แนะนำเลย 6.0 คือดีมาก
ดูด้านไหน
ตัวนี้มันจะเป็นประตูเดียวนะทุกคน แต่ว่าวางที่นอน5 ฟุตได้มีพื้นที่เหลือๆเลยอะ เอาจริงๆ นี่ เขาก็จะมีหน้าต่าง ตรงนี้ ให้ระบายลม นี่ เราก็สามารถเปิดหน้าต่างได้เลย เพื่อให้มันระบายลม
ต้องไปเปิดข้างนอกก่อน
อ๋อ ไม่เป็นไร อันนี้เปิดก่อนก็ได้ ให้ลมมันโกก เพราะเดี๋ยวเราจะจัด เดี๋ยวเราจะมาจัดข้างในนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เดี๋ยวก็มาดูว่าจะเป็นไง ตอนนี้ทำอะไรคะ ดันเขาเรียกอะไรนะ
ปั๊มลม
ปั๊มลมให้อากาศเข้า
ให้อัดแรงดัน
อ๋ออัดแรงดัน
อัดน้ำมันขึ้นไป
แล้วแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร เผาอะไรอ่ะ ฮะ
หืม
อันนี้เผาเพื่ออะไร
จุดตะเกียงเฉย
อ๋อ เพื่อให้ไส้มันติด
ๆใช่
เพราะเมื่อกี้เหมือน
เผาท่อก่อนบางทีมันเย็นแล้วมัน แต่จุดเดี๋ยวนี้โฟร์แมนมันจุดธรรมดาก็ได้แต่อันนี้ไม่ได้จุดนานไง
เพิ่งไปถอยกันมา
2,000 บาทสว่างมากกลางคืน
นี่
ดีมาก
นี่ตัวนี้เลย
จบปัญหาเรื่อง
คือข้างในเขาจะเป็น LED เนาะ ไฟ LED แล้วก็ข้างนอกอ่ะ มันจะเป็นเหมือนยาง ก็คือสามารถถอดตรงนี้ได้เลย แล้วแต่ว่า เราคิดว่ามันมีตัวครอบอ่ะ สวยกว่า นี่ ตอนนี้ก็กำลังตั้งตะเกียงแล้วนะคะ เพราะว่า พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว กระติกของทางรีสอร์ทเขาจะเป็นตัวสีเหลืองนะ ก็คือว่าถ้าเกิดเราอ่ะซื้อน้ำแข็งที่รีสอร์ทกระติกเนี่ยเขาจะมาให้ใช่ไหมก็50 บาท แล้วเราก็เทน้ำแข็งใส่กระติกของเราได้เลย ที่นี่นะคะ มีสั่งหมูกระทะด้วยนะ ชุดละ500 บาท ที่บ้านเราก็สั่งมา3ชุด วันนี้เราก็จะนั่งกินหมูกระทะกันตรงนี้ นี่ มีที่นั่งกินนะคะ2จุดตรงนี้ นี่ดูบรรยากาศทุกคน ลมแบบ พัดเบาๆ ถ้าอากาศเย็นนะคือ feel อ่ะดีมากเลย นี่ข้างหลังก็จะเป็นซิงค์ล้างจานให้เราด้วย ก็คือแพลวจะกางเต็นท์ ตรงนี้ ใช่ปะ กางเต็นท์ตรงนี้คือเวลาจ้ำไฟอ่ะ ก็จะจ้ำตรงหน้าห้องลูกได้เลยค่ะ ตรงนี้ นี่ตัวเล็ก ลูกอยู่กับพี่เลี้ยง ป๊าป๊ามามาก็กำลัง กางเต็นท์ <laughs> เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องดูแลลูกนะคะ มีพี่โมดูแล โอเค พอพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็จะเริ่ม เสียบปลั๊กไฟ ริมทางเขาจะเป็นเหมือนอารมณ์ feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่นอะคือถ้าคนไปญี่ปุ่นอะเขาจะรู้ว่าแบบเวลาไปเดินเขา ไหว้พระบนเขาใช่ปะเขาจะแบบ ใส่ไฟไว้ตามทางเดิน สวยมาก นี่ คือ feel ดีมากทุกคน แล้วเงียบด้วยนะคะ ก็เหมาะกับ อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจคือแบบทำงานเหนื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราเหมือนอยากจะแบบ มี feel ที่แบบ กูอยากอยู่เงียบๆสบายๆทำตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่อยากร้อนก็คือแนะนำจุดกางเต็นท์ที่นี่เลยนะ เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนร่มไผ่ เห็นปะ แล้วพื้นนะคะก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพื้นหิน ส่วน จุดกางเต็นท์อ่ะมันเหมือน2โซนทุกคน คือมันจะเป็นแบบพื้นเขาเรียกอะไรพื้นใบไม้ไผ่อ่ะ ใบต้นไม้ไผ่ใช่ปะเนี่ยมันก็จะมีพื้นแบบนี้คือแล้วแต่ความสะดวกของคนเลยคือถ้าเกิดแบบกลัวเต็นท์หรือว่าเจ็บหลังคนที่นอนแบบต่ำๆอ่ะเขาก็จะกลัวเจ็บหลังใช่ปะเขาจะไม่กล้าแบบว่ากางเต็นท์บนหินเขาจะกางตรงนี้ ตรงพื้นนิ่มๆแต่ของเรานะคะเราเลือกกางบนหินเพราะว่าวันนี้เราเอาที่นอนเบดเวย์มาเราก็เลยไม่ต้องกลัวว่าแบบหินจะตามหลังไหมอะไรอย่างเงี้ยนอนสบายแน่นอน นี่ดูพื้นนะคะ ลาน เราเลือกได้เลยนะว่าเราจะกางตรงไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใกล้ๆกับที่จอดรถก็คือเรามากัน3คันนะวันนี้ มา3คันนี่ใกล้ๆกับลูกก็คือคิดถึงลูกก็เดินไปหาลูกได้เลย สะดวกมากตรงนี้ วันนี้ก็มีคนกางเต็นท์อยู่สองหลังนะมีหลังแพรวกับอีกหลังหนึ่งอยู่ข้างหน้า มีแค่2หลังเองวันนี้วันศุกร์นะคะ พี่เขาบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นเหมือน ฝนตั้งเขาแล้วเหมือนลงเม็ดหน่อยๆด้วยทุกคน
หลังจากที่เรากางเต็นท์กันเสร็จนะคะ ก็พาเด็กๆนะลงมาเล่นน้ำกัน ก็แพรวนะคะ ให้แฟนพาลูกไปเล่นน้ำแต่ตัวไม่ได้ไปนะคะ ก็ดูนะคะว่ามีของเล่นเด็กเยอะมากๆ ซึ่งถ้าเกิดใครมีลูกเล็กนะคะ แนะนำเลยค่ะที่นี่ เพราะว่าทางรีสอร์ทนะคะ เขาดูแลน้ำเป็นอย่างดี คือใสมากๆเลยนะคะ
หลังจากที่เรากินหมูกระทะกันเสร็จนะคะอาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบบมาเดินชมวิวดูตอนกลางคืนคือสวยมากแนะนำเลยค่ะแล้วก็ทางที่รีสอร์ทเขานะคะถ้าเกิดใครที่เขาแบบ เช่าเป็นรีสอร์ทในคืนหนึ่งเขาก็จะมีแบบเนี่ยชุดให้เป็นชุดนอนเราก็คือเหมือนแบบ สำหรับแบบคนที่แบบรีบแบบว่าไม่ได้พกชุดนอนมาอย่างเงี้ยเขาก็เตรียมไว้ให้คือดีมากเลยนะที่นี่คือครบทุกอย่างของภายในก็ดีแล้วก็ที่ไดร์เป่าผมเนี่ยชอบมากคือดีสุดๆอ่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ คือขอแค่ได้ผ่อนคลายลงน้ำอ่ะคิดว่าน่าจะคุ้มแล้วอ่ะและที่นี่กางเต็นท์ก็เสียแค่200 บาท อยากจะบอกว่าที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ปะ บุฟเฟ่น้ำแข็ง สายแบบสายเมาอ่ะ ชอบแน่นอนบอกเลย ที่นี่
แต่หมูกระทะอร่อยนะ
หมูกระทะอร่อยค่ะหมูกระทะชุดละ 500ใช่อร่อยมาก
หมูกระทะน้ำจิ้มอร่อย อร่อยห้องก็ดี
อืม
ใช้แอร์ได้นะครับที่นี่ใช้แอร์ได้ห้องน้ำสวย
ใช่
โอเคเลยผมว่าโอเคถึงจะไม่มี feel แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำตกทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมากางแบบ
ใช่
วันนี้มาลองบ้านใหม่ด้วยหลังใหม่ครับวิลเล็ก 0.6 เอ้ย 6 6.0
6.0
แต่มันไม่ร้อนไง
ถือว่าพอดีกับลานกางเต็นท์นะเพราะว่าแนวของต้นไผ่อะค่ะเขาจะเป็นแนวเป็นช่องทางเดินให้เรากางเต็นท์ใช่ปะคือเต็นท์วิลเลจ 6.0 น่ะมันจะพอดีเลยมันจะพอดีถ้าเกิดใหญ่กว่านี้คือไม่แนะนำนะเพราะว่ามันจะแบบไม่สวย
โอเค
โอเคค่ะก็
ตอนเช้า
ทริปนี้เราก็จบในตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะพาไปสักการะบูชาแล้วก็พาไปทำบุญสถานที่เด็ก
วัดพระบาทน้ำพุ
วัดพระบาทน้ำพุแล้วก็เด็กกำพร้าเดี๋ยวลองติดตามดูนะคะว่าจะมีที่ไหนที่ใกล้ที่นี่ บ๊ายบาย
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like.
เอาละค่ะวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วเราเตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกันนะคะก็สำหรับใครที่สนใจที่จะมาที่นี่นะก็คือเดี๋ยวจะส่งลิงก์เพจไว้ติดไว้ให้นะคะคือที่นี่ดีมากครบทุกอย่างจริงๆเอาแหละทุกคนขอเตรียมตัวขึ้นรถเตรียมตัวไปทำบุญกันต่อนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าสถานที่ไหนที่ใกล้ที่นี่เดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ
ถ้าใครสนใจมากันนะคะ ช่วยกดอะไรรู้ไหมคะ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หัวใจด้วย
กดไลค์กด
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กด subscribe
ไลค์แค่นี้ค่ะใคร
ก็กดหัวใจให้ด้วย
หัวใจด้วย
มาได้เลยนะคะลพบุรีค่ะ
ลพบุรี
ลพบุรีค่ะ
นมบุรี
ลพบุรี ลพบุรี
ลพบุรี
นมบุรี
หรือนมบุรี
นมบุรี